เดี๋ยวมันมา
โอ๊ย พระสิงหราจะไปได้ยังไงตอนเนี้ยหญิงปวดท้องนะโอ๊ย
ปวดท้อง
ใช่
โอ
โอ้๊ย
ไอตอนมาถึงงานก็บอกว่าอย่าเพิ่งกินเยอะพอกินเยอะตอนเล่นลิเกมก็ปวดอะดิแล้วทำไงอะห้องน้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไหนไปลงไปตรงนู้นที่มีก็ไม่รู้เนี่ยศาลาน่ะ
มันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะสิงหรา
อ้าว
มันปวดแบบบอกไม่ถูกนะโอ๊
ปวดแบบบอกไม่ถูกเฮ้ย
ย
องค์หญิงนี่ตั้งท้องมาประมาณ 8-9 เดือนหรือว่าจะปวดแบบจะคลอดลูกองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
พระสิงหรา
มันปวดแบบต่ำลงต่ำลงไหม
ใช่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 
แบบนวงๆอะนวงๆอะ
ใช่ใช่
จะคลอดลูกใช่ไหมเนี่ย
จะคลอดลูกเหรอ
ใช่ไหม
โอ้
เป็นไรอะ
จะคลอดลูก
จะคลอดลูก
สงสัย
เคยคลอดไหม
ไม่เคยเลยโอ้ย
ไม่เคยคลอดลูกมาก่อน
ไม่เคย
ขอเดชะ
ไม่ต้องไหว้
ไอ้โป๊กลูกใคร
เด็กข้างบ้าน
ให้ช่วยใช่ไหมเนี่ย
เหลือท่านคนเดียวแล้ว
ช่วย
ถ้าท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะโอ๊ยเสียงอะไร
ถ้าท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย ไอ้ตอนทำไม่ให้ช่วย ไอ้ตอนจะคลอดให้ช่วย น่าปล่อยให้ตายไหมเนี่ย อ๋อนึกออกแล้วเดี๋ยวรอก่อน
เร็ว รีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
รอเลย รอแป๊บนึง
เสียงอะไร
รอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
มา
ไปแล้ว เจ้าสิงห์ลา
เอาเลย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะคิดว่าจะไปไม่รอดใช่ไหมเนี่ยดูสิจะมาผูกคอตายหนีกันใช่ไหม ดู
จะผูกคอตายหนีที่ไหนเลิกสู้มาจนจะรอดอยู่แล้ว
เนี่ย
ที่ทำแบบเนี้ยทำแบบไอ้เต๋าอะ
แล้ว ทำยังไงล่ะฮะ
คือที่นี่มันไม่มีขื่อไม่มีแปรใช่ไหมกระหม่อมเนี่ยจะมาเป็นขื่อมาเป็นแปรให้โดยการให้องค์หญิงจับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึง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 เดี๋ยวเด็กก็ออกเองนะ
จ้ะ โอ้ ย เดี๋ยวพอดึงปุ๊บนี่ออกเลยใช่ไหม
ออกดึงเลย
งั้นดึงเลยนะ
เฮือกเลยสุดๆเลย เอาดึงเบาดิเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย เสียงอะไร
นะ
ดึงดึงดึงไม่เห็นจะออกเลยเนี่ย เห็นปะเนี่ยโอ้
ดึงอะไรจริงจังขนาดนั้นนะลวกไปเนี่ยเจ็บคอ
ย ก็คนจะคลอดลูกแหม ดึงแค่นี้ถ้าเป็นเลี้ยวแล้วไปไหนหมดยังว่านะสิคุณแม่เจ้าขา ออกเป็นป้ายแดงแล้วนี่โอ้โห ขับล่อนเช้าล่อนเย็นบ้านช่องไม่กลับยังไงไม่ได้พักผ่อนเลยไง
เอ้าทำไมล่ะมึงหึงกูไง
ยังไงเล่า
ฉันก็ขับมาเล่นลิเกเนี่ย
โอ้ย เหรอ
ไม่เคยไปไหนเลย
เหรอโอ้ย ไม่หลับไม่นอนเลยโอ้ย
นอนน้อย
เหรอ
นอนคนเดียว
โอ้
จับผ้า
ช่วยด้วย
อ้าว ดึง มันออกยากเย็นนี่ก็เด็ก
ดึงแล้วมันก็ไม่ออกเนี่ยโอ้ย
จริงๆมันไม่ได้ออกยากออกเย็นขนาดนั้นแล้ว ถามดิเด็กเนี่ยจะออกไหมจะออกไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวเอาเข้านะ
เอาอะไร
เอาผ้าเข้าไปเก็บ
โอ้ยช่วยก่อนเถอะ
ไม่ต้องละดึงไม่มีประโยชน์ละ
จ้า
ร้องก่อนไอ้ลูกลิเกก่อนจะออกมันต้องร้องอะไรสักหน่อยนึง
ร้องเหรอ
ร้องได้ไหม
ร้องไม่เป็นน่ะโอ้ยไม่ได้เนื้อ
ร้องก่อนค่อยลูกไม่เป็น
ไม่เป็นน่ะโอ้ย
ฟังร้องไม่เป็นฟัง
ช่วยนะ
เดี๋ยวสอน
จ้า
ถ้าสอนปุ๊บนะแล้วต้องร้องให้เหมือนนะเดี๋ยวเด็กออกง่าย
จ้า
ฟังนะ
จ้า
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครดูหลังไงที่ต้องตายแน่ๆ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ออกง่าย
ปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังอย่างนี้ต้องตายแน่ โอ้ยไม่ออกอ่ะ
ตายนะ
มันไม่ออกเนี่ย
เอาร้องเหมือนที่เคยร้องกันแหละ
ว่าเจ็บอะไร ไหน เรา ก็คงไม่เท่า เจ็บท้องแม่ควรครำรำร้อง ให้ลูกในท้อง คลอดง่าย แม่ รักลูกแท้จริง ไม่ว่าเป็นหญิง หรือชาย
ดึงเลย
เสียเลย โอ้ยออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มองหาเด็กใหญ่เลยครับ
เสียเลยเดี๋ยว นี่ ทำอะไรเนี่ย ฮะ
หาเด็ก
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
อ้าวแล้วเด็กมันออกตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ เดี๋ยวหลบให้ก็ได้ แม่
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
โอ้ย
เจอแล้ว
เสียเลย
ไป
เดี๋ยว นี่ ว้ายตายแล้ว
ชัดเลย
แม่รู้ด้วยเหรอ แต่ใส่เสื้อดือ
เออถามแม่เขาไ
แต่สายจะดื้อเหรอแม่
ใช่ไหม
หนูก็คิดว่าเขาจะฆ่าลูกหนู
เขาเคยคลอดลูกแล้วเขาก็ต้องตัดสายสะดือเนี่ยคนโบราณ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปเขารู้แล้วเลิกซะมึงอะไป
พระเอกนะเนี่ย
แม่เขารู้เรื่องจะเล่นทำไม
สิงหลาเดี๋ยวก่อน
ฮะ อ่ะ
ไหนๆก็ช่วยหญิงแล้วถ้าอย่างนั้นหากแม้ว่าหญิงจะพาลูกไปด้วยนะก็คงจะไปไม่รอดแน่ๆถ้าอย่างนั้นนะ ฝากท่านช่วยดูแลลูกด้วยธำมรงค์วงนี้ให้ใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลานะ
จ้ะ
หากแม้ว่าหญิงกลับมาเจอลูกจะได้จำได้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของหญิง
องค์หญิง ไปให้ไกลที่สุดจะกลับมาที่นี่อีกไป
เอา
ที่อุทยานหลวงยังไม่หนำใจอีกเหรอวะ
มึงรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรจะตามจองล้างจองผลาญไปถึงไหน
ก็จนกว่าชีวิตมึงจะหาไม่นะวะ
เอา เฮ้ย และแล้วสิงหลาก็ได้ทำมา